สวัสดีจ้าทุกคนเอาละเอาละเอาละ <laughs> วันนี้นะเราก็จะมาเล่นหอคอยโกโกวานั่นเอง มันมีชุดที่ใส่ฟรีด้วย เนี่ย คนมันใส่กันใหญ่เลย คือมันก็แบบเป็นหอคอยที่เออดีงามดีงามดีงามอะไรก็ไม่รู้นะคะทำไม ทำไมฉันถึงกดเข้ามาเล่นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็มันเห็นแล้วแบบอยากเล่นไง น่าเล่นมากอะแมป ก็นั่นแหละ หอคอยโกโกวา คิดว่าจะยากเหรอ สำหรับเราเนี่ยง่ายอยู่แล้วนะคะทุกคน ก็น่าจะ น่าจะพอชนะได้อยู่นะ อืม ถึงวันนี้เราจะใส่ชุดโกโกวามาแต่ก็ต้องยืมชุดโกโกวาของเขาเพราะว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย แกะน้ำตาลเหรอ ที่ต้องยืมชุดโกโกวาของเขาเนี่ยเพราะว่าเฮ้ยน่ากลัว น่ากลัวมากอะ เออ อาศัยจังหวะตอนมันหันหัวมาไงทุกคน ก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละ ถ่ายปกคลิปเรื่องเนี้ย ถ้าสอนทำปกคลิปมันก็แค่แคปนะคะทุกคน อุ๊ย อุ๊ย อะ อะ ตายเลยเหรอ อะไรเนี่ยทำไมมันตายง่ายแบบนี้เลยเหรอ จุดเซฟก็ไม่มีด้วยทุกคน แย่เลย แต่ก็ไม่เป็นไร คนเล่นหอคอยอย่างเราเนี่ย เห็นไหมว่าแบบ เฮ้ย ฉันไม่เคยยอมแพ้อะไรเลยจริงๆ จริงปะล่ะทุกคน โอ๊ย มันกระโดดไม่ผ่าน สำหรับใครที่ไม่เคยเห็นหน้าเรา ก็ แบบ ถ้าเกิดแบบใครยังไม่เคยเห็นหน้าเราเรามาบอกว่า เปิดหน้าหน่อย ก็ขอบอกเลยว่าเคยเปิดแล้วนะคะ เคยเปิดแล้ว เปิดหลายรอบมาก พวกวิดีโอสั้นอะไรแบบนี้ก็ไปดูได้สำหรับใครที่ยังไม่เคยเอ๊ะ อุ้ย คิดไม่เป็นไร เพิ่งรู้ว่ามันมีจุดเซฟเนาะ เออ ดีเจนคาร์ด คืออะไรอะ ทำไมมันไม่มาล่ะ ต้องกดเหรอ ต้องกดที่ปุ่มเนี้ยเหรอ คนนั้นไม่รู้ไงว่าต้อง ต้องกดไม่ใช่เดินไปเหยียบ ก็คือ เดินไปอย่างลำบากยากเย็นเลยนะคะทุกคน ก็โชคดีที่เรา โอ้โห หอคอยโกโกวา ก็คล้ายๆกับหอคอยสควิดเกมนั้นที่เราเคยเล่นเมื่อนานมาละ นี่ชุดโกโกวาที่ตัวเองใส่ ของเรามันไม่มีไอเนี่ย ไอชุดโกโกวาของเรามันไม่มีแขนเสื้อนะ มันก็ไม่เป็นไร เพราะซื้อมาแค่กางเกงเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีแขนเสื้อ คน คนประหยัดก็เงี้ยแหละ เอ้ยเอ้ย เอ้า คืออะไรอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ คืออะไรวะ อืม เอ๊ะ งง ว่าแต่ตรงนี้คืออะไรกันคะทุกคน แย่แล้ว แย่แล้ว เอ้า งงอ่ะ เอาจริงปะเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ฮะ ก็พระเจ้าช่างโหดร้ายนะคะ ทำอะไรไม่ได้เลย ให้ทำอะไร ฮะ ให้ทำอะไร เออ วัยรุ่นโกโกวาก็งงอยู่เด้อ งงปะล่ะ เออ ต้องทำไงต่อ มา ถึงเวลาต้องพิมพ์ ทำไงอะ เฮ้ย วัยรุ่นโกโกวางงมากอะ อืม งงปะล่ะ คน คนที่ไปเหยียบหัวโกโกวาได้แล้วนี่ก็คือ อยากจะบอกว่าเก่งมากเลยค่ะเนี่ย ทำอะไรได้ยังไงอะ อ๋อ คลิปเพื่อออก มาแบบนี้เลยเหรอ เอาจริงป่ะน่ะ ก็งงอยู่นะ ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยในการเล่น หัวโกโกวา อืม หัวโกโกวานี่ก็น่ากลัวพอสมควรเลยนะคะทุกคน พอมองดูใกล้ๆเนี่ยมันดูหลอนๆเนาะ ก็เล้งลี่ชอบกระซิบว่าถ่ายหน้าปกแล้วแบบ <laughs> ก็บอกว่าแบบฉันถ่ายแล้วนะ <coughs> เอ้ย เอ้ย อะไรเนี่ย ทำไมอ่ะ ขึ้นดิ ขึ้นดิ เอ้ย อืม ได้ละ ได้แล้ว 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 เขาบอกว่า ได้แล้ว ขอแค่บอกว่าได้แล้ว ฉันก็ โอ้โห นี่มันรูปทรง รูปทรง เอ่อ อะไรเนี่ย รูปทรงอะไรไม่รู้ โอ๊ย นี่มันแกะน้ำตานี่หว่า ทำไมมีเลเซอร์ด้วย เอ้ย มีลูกบอลโกโกวาด้วยอ่ะ หอคอยโกโกวานี่ก็สนุกดีเหมือนกันนะ คนสร้างแมปนี่มี มีความใจดี ทำการสร้างจุดเซฟมาให้ พวกเราทุกคนได้ มี การ กะตายแล้วกลับไปเกิดอะไรอะ เนี่ย โอสระโอ กอไก่ สระโอ กอไก่ อ๋อ เดี๋ยวฉันจะตายเลยตอนนี้นะ ไม่ได้นะ สระโอ กอไก่ และสระโอ แล้วก็กอไก่ แล้วก็วอแหวน แล้วก็ สระอา ได้คำว่า ผมอย่างวัยรุ่นโกโกวา ใช่โกโกวา <laughs> ไม่ใช่ มีคำเกินออกมาด้วยเนี่ยฮะ เล้งลี่ชอบพูด พูดกับเราบ่อยๆอะทุกคนว่าวัยรุ่นโกโกวาอะไรก็ไม่รู้ทุกคน <laughs> เล้งลี่ก็ถามว่าทำไมต้องเป็นวัยรุ่นด้วยอะ คือฉันก็แบบโอ๊ยเล้งลี่ <laughs> โอ๊ยเล้งลี่นี่นะ เล้งลี่นี่นะ อึ๊บ อึ๊บ เอ้า เอ้า คืออะไรอะทุกคน ทำไมวัยรุ่นโกโกวามัน ชีวิตวัยรุ่นโกโกวาที่มันต้องมาเล่นแบบนี้กันทุกคนก็คือมันจะ ต้องลำบากกันทุกคนเลยเหรอ เฮ้ย <gasps> ทุกคนมันคืออะไรกันเนี่ย ฮะ เออ ต้องแบบเนี้ย คือมันก็มีความยากนิดนึงนะคะ อาจจะเห็นแล้วตกเอาตกเอาบ่อยๆหน่อยนะ ถึงมันจะเป็นแบบอะไรก็ตาม <laughs> งงเนี่ย เดี๋ยวนี้ชอบพูดแล้วงงตัวเองก็นั่นแหละ ไม่เป็นไร นั่นเอกลักษณ์ช่อง พูดแล้วงงตัวเอง ต้องมีสักครั้งหนึ่งที่ฉันพูดแล้วงงตัวเองอะในสักคลิปหนึ่งอะ ลิงลี่ก็ถามว่าเฮ้ยทำไมต้องเป็นวัยรุ่นโกโกวา ก็ ลิงลี่ ลิงลี่น่ะก็เป็นเพื่อนแค่ระดับเพื่อนเท่านั้นแหละ ยังเป็นแค่ระดับเพื่อนอยู่นะ นี่คืออัปเกรดมาให้เป็นระดับเพื่อนแล้วนะ ถ้าเกิดยังไม่พอใจในระดับเพื่อนงั้นก็เอา จะ ทุกคนเออมันระดับเพื่อนของเรามันมี ห้าระดับทุกคน ระดับแรกอะนะก็จะเป็นระดับ เพื่อนแล้วก็ไปเป็น เพื่อนรักแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นเพื่อนนะทุกคน เพื่อนอันแรกนะเพื่อนเพื่อนก็จะเป็นแบบเพื่อนที่สนิทสนมกันแบบธรรมดานะทุกคน ต่อไปจะเป็นเพื่อนรักก็คือแบบเพื่อนรักแบบเลิฟอะไรอย่างเงี้ยแต่เลิกคบไปแล้ว <laughs> เปล่าก็เรียกว่าไม่เจอกันแล้วก็ดีกว่า <laughs> เรียกแบบนั้นดีกว่านะน่าจะดีกว่าอืม ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยก็แล้วกันว่าอ่าระดับแรกก็จะเป็นเพื่อนเนาะอ่ะเล่าใหม่ ระดับแรกก็จะเป็นระดับเพื่อนเพื่อนก็คือแบบเป็นเพื่อนแบบ คุยเม้าท์มอยกันไปวันๆแบบธรรมดาธรรมดานะคะ ไม่มีอะไรหรอกนะ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นระดับเพื่อนรักนะคะเพื่อนรักก็คือเพื่อนที่ เก่งฉลาดแล้วก็น่ารักด้วยนะคะ ก็จะมีคนที่เล้งลี่ชอบอยู่ที่เป็นแรงบันดาลใจอะนะ ก็คือโอโซนนั่นเองเดี๋ยวดีใจ ยิ้มแก้มผลิเลยแหละ เนี่ย คือแบบ ก็นั่นแหละอธิบายใหม่ เอ่อระดับเพื่อนนะคะก็จะเป็นแบบเพื่อนธรรมดาที่แบบ เฮ้ยธรรมดาธรรมดาก็แบบเป็นเพื่อนที่เมาท์มอยคุยด้วยไปวันๆเล่าปัญหาชีวิต ให้ได้ฟังนะคะ ก็นั่นแหละเรียกว่าระดับ เพื่อนโอ้ย ตกใจ จึ๊บหืม อ่ะอันต่อไปนะคะจะเป็นระดับเพื่อนรักนั่นเองนะระดับเพื่อนแล้วก็ต้องมีระดับเพื่อนรักด้วยนะคะ ระดับเพื่อเพื่อนเพื่อนธรรมดาแบบ นั่นแหละอย่างที่บอกระดับเพื่อนเนี่ยจะเป็นเพื่อนที่แบบเฮ้ยคุยโม้ไปวันๆนะคะพิมพ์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 เป็นแบบนักเลงคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยไม่ใช่ นะไม่ใช่ไม่ใช่นะ แบบ พิมพ์คุยไปวันๆนะคะตามภาษาวัยรุ่นเลยแบบ เลงลี่ก็ ไม่ใช่แค่พิมพ์คุยเพราะว่าพวกเราอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันตลอดเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันนั่นเอง เพื่อนที่แบบสนิทมากจนต้องแบบอยู่ด้วยกันทุกวันอะอะไรแบบเนี้ย ใช่ใช่เลย เพื่อนที่สนิทมากแบบต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ด่านต่อไปเร็วๆนี้ค่ะเย้โอเค แล้วก็ อ่าระดับ ระดับเพื่อนรักไม่ใช่แค่คุยเล่นธรรมดา แต่ว่าเขาต้องเก่งฉลาดน่ารักมีน้ำใจแบ่งปัน เออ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  ต้องแบบน่ารักมีน้ำใจแบบ น่ารักมีน้ำใจฉลาดแบบ แล้วก็รู้ความลับ หลายๆอย่างอะไรแบบนี้นะทุกคน ก็ <coughs> นั่นแหละนะ แล้วก็ เอ่อ ระดับเฟื่อน สำหรับระดับเฟื่อน ใครสงสัยว่าแบบเฮ้ยระดับเฟื่อนมันเป็นยังไงอะระดับเฟื่อนนะคะ ระดับเฟื่อนก็เป็นประมาณว่า เป็นคนที่แบบว่า น่ารัก สามารถเข้ากับเราได้ดี แล้วก็ลงตัวอย่างเลงลี่แบบนี้นะคะ เลงลี่ก็อยู่ในระดับเฟื่อนนะ ทุกคนระดับเฟื่อน ถ้าถามว่าเลงลี่เป็นระดับอะไร เลงลี่เป็นระดับเฟื่อนนะคะ ระดับเฟื่อนนะคะทุกคน ระดับเฟื่อนนี้ค่ะ ใช่ระดับเฟื่อน เป็นระดับเฟื่อนแบบ เราชอบคนที่แบบว่าติงตองติงตองนิดนึงอะทุกคน แบบแบบเลงลี่อะเออ ติงตองติงตองทำอะไรไม่เป็นต้องให้สอน ถามตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเจ้าตัวไม่พอใจแล้ววิ่งมาอีก วิ่งมาเคาะประตูไม่ใช่ ไม่น่า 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า นั่นแหละ <coughs> แล้วก็ต่อไประดับ ระดับ เฟื่อน เฟื่อนแสนสนิท เฟื่อนแสนสนิท เฟื่อนแสนสนิทก็จะประมาณว่า คุยกันทุกวันแบบ น่ารัก ฉลาด รู้ความลับ ในแมป Brookhaven Liftopia อะไรแบบเนี้ย ชอบ ชอบคนรู้ความลับค่ะ จะได้มีคอนเทนต์คลิปเยอะๆไง เออ เจ๋งปะล่ะทุกคน แล้วก็มีระดับ เอ่อ อะไรนะ พะเลื่อน เพื่อน เพื่อน แล้วก็มีระดับเพื่อน เพื่อน ทุกคนรู้จักระดับเพื่อนไหม ระดับเพื่อนเนี่ย ระดับเพื่อน นี่ ระดับเพื่อน พะเลื่อนนะ ต้องเพื่อนด้วยนะ ระดับเพื่อนเนี่ย ก็จะเป็นระดับสุดท้ายแล้วใช่ไหม เดี๋ยวค่อยอธิบายดีกว่านะคะ ทุกคน ยิ่งอธิบายยิ่งแบบยิ่งนานนะคะ งั้นเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆนะ